สดีครับคุณครู
ขยับมาไหมลูกตกกล้อง วันนี้เรามีนักเรียนทั้งห้องก็500คนเนาะ นะฮะ500คนเลยกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาสอนเรื่องส่วนกลับนะครับแล้วก็ การ หารเศษส่วนแล้วก็การตัดทอนนะลูกนะ
เรื่องเป็น
ก็ นักเรียนทำได้อยู่แล้วแหละครูรู้ ใช่ปะ
โคตรยาก ก็ได้
อะไรน้องนาย น้องนายอะไรมันออกกล้องนะลูก ทำตามุมิมุมิเหมือนด่าครูไปในตัว เดี๋ยวเปิดวาร์ปเลย ดีไหมเปิดวาร์ปนาย ลูกเจ้าของธุรกิจพันล้านนะฮะ ใช่ไหมลูกเจ้าของธุรกิจพันล้านน้องนายเรา ถูกไหมฮะ พันอยู่นั่นแหละพันกว่าจะครบล้าน โอ้โอ โอเคนักเรียนครับนักเรียนมาดู หน้าที่ นักเรียนครับนักเรียนดูในหน้าที่31ครูหน่อยครับมันมีทั้งหมด6ข้อให้นักเรียนเลือกมา1ข้อครับ ให้นักเรียนเลือกมา1ข้อครับ ให้นักเรียนเลือกมา1ข้อก่อนเร็ว
ข้อสอง
ฮะ
ข้อสอง
ข้อ2
ข้อห้า ข้อสองข้อห้า
นักเรียนที่เอาหนังสือเรียนมานะครับให้นักเรียนดู ในหน้าที่35เป็นประกอบไปด้วยนะลูกนะ ครับ โอเคไหมครับคนที่ ยังไงเอาหนังสือนะครับขึ้นมาเปิดตีคู่ไปนะครับลูก หน้าที่35ครับลูกครับ
มาแล้วครับ หน้าไหน ครับ
นักเรียนจ๋านักเรียนดูนะครับเขาบอกว่าข้อแรกคืออะไรลูก ข้อแรกคืออะไรครับ
ใส่กางเกงหลุดหยอกหยอกหยอก
แกล้งเพื่อนลูก เขาบอกว่าให้หาเป็นส่วนกลับครับ แล้วก็ให้ทำให้มันเป็น1ให้ได้ โอเคไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นครับ นักเรียนครับ อันแรกคืออะไรครับ นักเรียนเลือกมาให้ครูข้อหนึ่งก่อนเร็ว นักเรียนเลือกมาให้ครูข้อหนึ่งก่อนเร็ว
ข้อ2
ข้อ2คือ15ส่วน
ส่วน
15
14 14
เขาบอกว่า ส่วนกลับของ15ส่วน4คือใครคำว่าส่วนกลับครับ ส่วนกลับต้องเป็นยังไงครับนักเรียน มันต้องสลับที่กันใช่ไหมถูกไหมฮะส่วนกลับแปลว่ามันต้องสลับที่กันอย่างเช่น ส่วนกลับของไข่กับม้าคือใครครับ ม้ากับไข่ก็คือม้ากับที่กับไข่สลับที่กัน อันนี้อยู่ชั้นบนอันนี้อยู่ชั้นล่างใช่ไหมส่วนกลับของนี้คืออะไรครับ ตอบผมหน่อย จากเศษ15ส่วน14 ส่วนกลับ
14 เศษ 14ส่วน15
ใช่ มันก็จะกลายเป็นเศษ14ส่วน15นั่นเองทำงงไหมครับ อย่างแรกก็จะกลายเป็น14ส่วน15คราวนี้ครับเขาบอกว่าอุ๊ย เขาบอกว่าต้องการให้15ส่วน14ครับ คูณอะไรก็ไม่รู้ แต่เนี้ยผมต้องการแค่1นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าเขาต้องคูณใครครับลูกเขาต้องคูณใครครับ เขาต้องคูณใครลูก คูณใครครับ นักเรียนครับ คูณใคร
คูณ
คูณใครเศษอะไรครับ มันก็อยู่ในเลขพวกนี้แหละ คูณใครครับลูก คูณใครครับ15ส่วน ใช่ครับ มันก็คือ10อ่ะ เอาใหม่ นักเรียนถ้านักเรียนตอบว่าคูณ15ส่วน14ตัดทอนกันได้ไหมครับ ไม่ได้ ถูกไหมต้องเป็น14ส่วน15ครับถูกต้อง ก็จะกลายเป็น14ส่วน15เพราะตัวข้างบนกับตัวล่างจะตัดกันได้ถูกต้องไหม แต่ถ้าอยู่ในชั้นเดียวกันตัดกันไม่ได้นะครับ อันนี้งบเคลียร์นะครับ ข้อแรก ข้อแรกข้อ2ใส่ไปครับ นักเรียนเลือกมาอีกหนึ่งข้อครับ1 1 3 4 5และ6ครับ นักเรียนเลือกอะไรให้ผมครับ
แล้วมา
ฮะ เห็นไหมครับถ้ามีแล้วลอกเลย นักเรียนเลือกข้อไหนครับ เลือกอะไรจ๊ะ
ข้อ5
ข้อ5ครับคืออะไรครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมข้อ3ครับ
โอเค เยี่ยมมาก ข้อที่3ครับเขาบอก7ครับ นักเรียนครับจำนวนเต็มมีส่วนเป็นอะไรลูก จำนวนเต็มมีส่วนเป็น จำนวนเต็มมีส่วนเป็น จำนวนเต็มมีส่วนเป็น1เสมอครับถูกไหมฮะจำนวนเต็มมีส่วนเป็น1เสมอเพราะฉะนั้นครูใส่ครับ17ส่วน1และส่วนกลับของเขาคือใครครับลูก ส่วนกลับของเขาคือใคร ส่วนกลับของเขากันฮะ อะไรนะ 1
1 กับ17
1อะไร
เป็น1ส่วน17
เศษ1ส่วน17ครับ ถูกต้องฮะ คราวนี้ครับ นักเรียนดูนะฮะเขาบอกว่าต้องการให้เป็น1นักเรียนก็ต้องคูณตัวนี้ถูกไหมเห็นไหมฮะนักเรียนก็คูณก็คือ คูณส่วนกลับคำตอบมันจะเป็น1ทันทีเห็นไหมจบแล้ว pattern แรกข้อครึ่งแรกเสร็จแล้ว โอ้โหกลับเลยนะแก คราวนี้นักเรียนมาดูข้อล่างครับ ข้อล่างมี8ข้อเขาบอกอุ้ยอุ้ยตา ทำเหมือนทั้งหมดเลยอ่ะ นักเรียนครับข้อที่2นักเรียนเลือกมาให้ผม2ข้อครับเลือกข้อไหนอย่าเพิ่งลอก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  ข้อที่2นักเรียนเลือกมา2ข้อครับ ข้อ2นักเรียนเลือกมา2ข้อครับ ถ้าไม่เลือกครูหยิบสุ่มแล้วนะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
สุ่มเลยครูก็ไม่เห็นโจทย์เหมือนกันครูสุ่มแล้วนะ
ข้อสามข้อสามข้อสามกับข้อห้า
ข้อ3ครับบอกโจทย์ครับ
สี่คูณ
ว้าย
ขีดสี่คูณขีด เท่ากับหนึ่ง
นักเรียนฮะ4มีส่วนอะไร4มีส่วนอะไร จำนวนเต็มมีส่วนเป็น
หนึ่ง
ยากเหรอ แล้วนี้คือคูณกับใครครับ ที่จะได้1นักเรียนลองกลับขึ้นไปดูมันต้องคูณส่วนกลับตัวมันเองถูกต้องไหมส่วนกลับของตัวมันเองคือใคร
หนึ่ง
1ส่วน4ถูกต้องครับ ง่ายมากข้อนี้
เนี่ยหนึ่งทุกตัวเลย
ตอนนี้เขากำลังสอนให้นักเรียนหาเป็น1ให้ได้ก่อนครับ นักเรียนเริ่มอีก1ข้อครับ
ความว่าข้างบนก็หนึ่งทุกตัว
ใช่ เอาเร็วนักเรียนเลือกไป1ข้อข้อไหน ข้อไหน ข้อไหนจ๊ะ
ข้อห้า
ข้อ5ครับ
สามเอ้ย
เดี๋ยว
เนี่ย
กล่องสี่เหลี่ยมกล่องสี่เหลี่ยม คูณเลยนะ9ส่วน7เท่ากับ1แล้วครูต้องเติมอะไรครับ9ส่วน7มันไปส่วนกลับของใครมา9ส่วน7มันเป็นส่วนกลับของใครมาใช่เห็นไหมฮะนักเรียนก็ต้องคูณอันนี้ก็คือใครนะ7ส่วนอะไรนะ ใช่ครับ7ส่วน9ครับ เห็นไหมเมื่อมันอยู่คนละชั้นมันจะตัดกันและเหลือ1พอดีเห็นไหมครับมันจะเหลือเท่ากับ1จบแล้วฮะหน้าแรกนักเรียนล็อกตรงนี้เข้าไปก่อนลูกไปเร็ว
ง่าย
เดี๋ยวผมจะสอนให้ในหน้าที่
ๆมาบอกว่าง่าย
32กับ33ครับหน้าละข้อ
ใครง่าย ไอ้
ผมจะเลือกให้หน้าละข้อครับ โอ้
ง่ายง่าย มันก็ง่าย
สวัสดีครับ ผู้ชมทั้ง4ท่านครับ อันนี้ สอนส่วนกลับของการของเรื่องเศษส่วนการตัดทอนแล้วก็การหารเศษส่วนครับ นักเรียนจะได้ดูย้อนหลังได้ณวันนี้เข้าใจเดินออกจากห้องลืม
คือไม่
สามารถดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะลูกนะ
บลูทูธ
เฮ้ย แกล้งเด็กเยอะไปวะเนี่ย ดึงซะตึงเลย บังเอิญช่วงนี้เอวหลวมครับยังไม่ได้เอากางเกงเข้ารูปเลย อ่ะ เร็วครับนักเรียน เสร็จแล้วนั้นเปิดไปหน้าที่32ครับกับหน้าที่
2
33ครูอนุญาตให้เลือกหน้าละ1ข้อครับลูกครูอนุญาตลบนะ
ครับ ลบไปครับง่าย
เลือกมาอีกหน้าละข้อครับลูก
ๆมาบอกง่ายๆ
สนใจแต่เสื้อครูนะครับ
แต่ข้างล่างไม่ง่ายครับ
ทำไมครับ เสือเหมือนครูเลยนะครับมองในเงาน้ำเป็นหมู เอาข้อไหนหน้าที่32ครับลูกเลือกมา1ข้อแล้วก็หน้าที่33เลือก1ข้อครับหนุ่มน้อย
บ้านมันเลยเดียว
ไม่เลือกครูเลือกแล้วนะครับครูอยู่แล้วนะ ครูเลือกข้อ
หลุมก็หลุม
3ในหน้าที่32ครับโอ้ เขาบอกว่า6หาร6
ไอ้ว่าของ
เศษ6ส่วน11ครับนักเรียนครับหน้าที่33เลือก1ข้อเลือกยัง ไม่เลือกผมเลือกนะ
เอาเลยครับตามสบาย
ข้อ3เลือกให้แล้วครับ เลือกข้อไหนเร็ว
ข้อที่
7โอเคครับ
ข้อที่ไข่มัวพูดหรือข้อที่
12โอ้ย12ส่วนอะไรลูก นักเรียนครับนักเรียนเห็นโจทย์แล้วใช่ไหม นักเรียนเปิดอะไรให้ครูก่อนเลย เปิดอะไรก่อน เปิดเครื่องหมายเท่ากับครับ นักเรียนครับจำนวนเต็มมีส่วนเป็น
หนึ่ง
1ก็กลายเป็น6ส่วนอะไรครับ
หนึ่ง
ตามด้วยเครื่องหมาย หารตามด้วยตัวเลขถูกไหมครับ นักเรียนครับ นักเรียนตัวหน้าไม่มีสิทธิ์ยุ่งนะตัวหน้ามาแบบไหนไปแบบเดิมเราจะเปลี่ยนตัวหลังกับเครื่องหมายตัวหน้าคือใครลูก ตัวหน้าคือใครครับ6ส่วนอะไรครับ6ส่วน1เนาะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายเป็นเครื่องหมาย คูณเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารนะครับกลายเป็นเครื่องหมาย
คูณ คูณ
และกับเศษเป็น ส่วนกับส่วนเป็นเศษกลับได้อะไรครับลูก
11 ส่วน 6
ได้11ส่วน6ก็เรานั้นเป็นคนละชั้นแล้วใช่ไหมครับตัดได้ไหม ตัดได้ นะครับโอ้ย ตัดได้ใช่ไหมครับลูกท่องแม่อะไรเลย6 1 6 1
ห ก หก
ข้างบนเหลือใครครับเหลือ1คูณกับใคร
เอ็ด
คูณ11ได้อะไรครับลูก
เอ็ด
ได้11ครับและ1คูณ1ได้อะไรครับลูก
เดียว
1ได้1คำตอบคือ
11
11 ครับถูกต้องเพราะจำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็น1เสมอเพราะฉะนั้นตอบในรูปแบบจำนวนเต็มโอเคไหมครับ
1 ส่วน 1
ต่อไปลูก
งาน
นักเรียนใส่เครื่องหมายอะไรกันนะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับครับและ18ต้องเปลี่ยนเป็น18อะไรนะ
18 ส่วน 1
ใช่เป็น18ส่วน1เก่งมากครับตามด้วยเครื่องหมายอะไรนะ
ข้ามฝ่าย
เครื่องหมายข้างฝาไม่มีลูก
หาร
เครื่องหมายข้างฝาไม่มี
หารหาร
เครื่องหมายหารครับแล้วตามด้วยใครก่อน
12
12ส่วนอะไรครับ
12
12ส่วน6ใช่ไหมฮะ ตัวหน้าเปลี่ยนแปลงไหม
ใครบอก
ไม่เปลี่ยนแปลงนั้นใส่อะไรก่อนลูก
ใครบอก ใส่
หมายเรียกว่าใครบอก
8 ส่วน
18ส่วน1เปลี่ยนเครื่องหมายข้างฝาเอ้ยเป็นเครื่องหมาย
เป็นคูณเป็นคูณ
เป็นหารเป็น
คูณ
กับเศษเป็น
16 ส่วน 12
16ส่วน12กับเศษเป็นส่วนนะลูกนะ ใครตัดได้ลูกแม่อะไรครับ
ไม่
แม่หก
แม่6ครับเริ่มเลยครับ
หก 1 6 6 2 12 6 3 18
6เลยนะ
6 2
6 2 12 6
3
3
เลขอะไร เลขอะไร2ตัดได้ไหม
ได้
ใครตัด2ตัดอ่ะต้องแม่2 ครับ
2 2 2 1 6 2 8 2 10 2 12 2 7 4
2 8 16ถูกต้องครับ
อาจารย์
ข้างบนเหลืออะไรครับ3 คูณอะไร
ใครบอก
ข้างบนเหลือ3อะไรครับ3คูณ
คืออะไร
เฮ้เฮ้เฮ้ข้างบนเหลือ3คูณอะไร
3 คูณ 8
8
เท่าไหร่ครับ
3 3 8 1 8 8 2 16 8 3 14
เหลือ
4
ข้างล่างเหลือ1คูณ1ใช่ไหมได้เลยครับ
2 คูณ 1
ตอบอะไรเอ่ย
24
24ครับ
ง่ายไหม
อ่ะนักเรียนคณะครูถามครับลูกถาม
ง่ายไหม
วันนี้เรามีงานแค่3หน้าเดี๋ยวลุยเลยเดี๋ยวแบ่งข้อให้รับผิดชอบรายคนก่อน นักเรียนมีตรงไหนไม่เข้าใจ ครับหนึ่งนะฮะ อ่ะ นักเรียนมีตรงไหนไม่เข้าใจอยากถามครูอย่าเพิ่งไปบ่ายลูกใจเย็นถามก่อนครับมีตรงไหนไม่เข้าใจอยากถามครูเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีแล้ว นั้น ขออนุญาตแบ่งข้อครับ ข้อที่1เป็นหนุ่มน้อยเลยครับ ข้อที่2เป็นน้องไข่ครับข้อที่4เป็นน้องออสการ์ ข้อที่5เป็นน้องนาย ข้อที่6เป็นหนู น้องมาร์คข้อที่8ทุกคนต้องทำใครทำเสร็จ2ข้อก่อนมีของรางวัลให้ครับเต่าจุ่มโอเคไหมพอก่อนนั้นทำเองครับบ๊ายบายปิดกล้องครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอ๊ยแต่ต้องลอกให้เสร็จนะ
ต้องใช้ครับต้องเคลียร์เสร็จขอบคุณนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ